สวัสดีครับวันนี้มีของอะไรมันมีในซองอ่ะไอ้ยแกะ
อะไรเนาะอยู่ในซอง
ของเล่น เออ เออ
ใครสั่งมาให้
แม่
แม่ไม่บอกว่ามันคืออะไรเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
เออใจ อ่ะ ยาย
ชอบไหม
จ้า จ้า
ชอบ
จ้า อื
แต่ดูซิมันคืออะไร
ม
มันคืออะไร
เอ๊ะเอ๊ะ
ดูอันนี้นี่นี่นี่ดู ดูซิมันคืออะไรอ่ะ ไม่บอก แม่ก็ไม่บอก อุ้ย
เอ๊ะ
มีของขวัญนี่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 ดูของห่อมานี่ เหมือนกล่องของขวัญไหม นี่มีอะไรเนี่ยข้างอันแรกคืออะไร นี่อันนี้นี่คืออะไรสีเขียวเนี่ย นี
โอ้ลูกโป่งด้ว
่ <laughs> มีลูกโป่ง
ย
หนึ่งลูกแล้วก็อะไรเนี่ย สติกเกอร์
ไอ้กิด
ซานตาคลอสสงสัยจะเป็นวันคริสต์มาส อุ้ยเดี๋ยวแตก
มันรั่ว
ไม่เอาโอ้ยมันรั่ว มันรั่ว มันรั่วค่ะ มันรั่ว เป็นรูนี่นี่ น้องปั๊มเป่าแล้วมันจะเป็นรูตรงนี้ แม่เห็นอยู่ เอาแกะดูสิเร็วเร็วเร็วแกะดูแกะดู ดึงให้มันถูกต้อง ดึงตรงเชือก ไม่ใช่ ดึงเชือกนี่ ทีละเส้น เออ ดึงเส้นนี้ด้วย เออ เฮ้ยดูสิดูสิดูสิตัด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 
เออ
เดี๋ยวดมก่อน มีกลิ่นยังไงของเพื่อน
หอม
อ๋ออ่ะดูซิดูซิเฮ้ย เอ้าสองหนึ่งชั้น
ว้า
เฮ้ยเป็นกระเป๋า
เฮ้ยมันลูกโป่งนี่นะ
เฮ้ย ใช่เลย
ใช่ลูกโป่งนี่เลยค่ะ
ไม่ต้องตัดนี่เขามีซิปรูดกระเป๋า มันเป็นกระเป๋า มันจะมีซิปแบบนี้ แล้วก็รูดแบบนี้ เนี่ยรูดปิดรูดปิดรูดเปิด
เฮ้ย
รูดปิดรูดเปิดรูดปิด ดีใจดีใจดีใจไหนทำได้ดีใจ
เฮ้
อุ้ยอะไรเนี่ย มีอะไรอีก
ว้าว้า
เดี๋ยวก่อน
ว้า
อันนี้อะไร นี่ในกระเป๋ามีรูป
แล้วละคร
ซานตาคลอส นี่มีซานตาคลอ
ว้าว วินินดู
ส อันนี้อะไรเนี่ย
ลูกโป่งอ่ะ
มีลูกโป่งอีกแล้วเอาเป่าเป่า ลูกโป่งวัน ลูกโป่งวัน คริสต์มาส แต่มันไม่ใช่เฮ้ยนี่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  เฮ้ยมีเสียงด้วย นี่นี่ดูนี่ในเลน เป่าดูสิเป่าสิเป่าสิ
เออ
เป่าดูสิ อย่าเอาน้ำลาย อย่าเอาน้ำลาย ไม่เอาน้ำลาย อุ้ย เฮ้ย
มาเล่นอันนี้กัน
โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนี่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 
มันลูกโป่ง
โชว์ให้เพื่อนๆดูสิ นี่โชว์ให้เพื่อนๆดู โอ้โห
นี่
เต็มเลย ไหน อ่ะเสียงหายแล้วแสดงว่าน้ำลายเข้าไป ว้าวเยอะมากเลย อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวนะ ลูกโป่ง
อันนี้คือลูกโป่ง
มาเล่นอันนี้กัน
อ่ามาเล่นเออมาเล่นนี่กันนี่เขาเรียกว่าอะไรบอกเพื่อนก่อน
ลูกโป่ง
ลูกโป่งอะไร
ลูกโป่งที่รีสอร์ท
ฮะ
ลูกโป่ง
เขาเรียกลูกโป่งอะไร
เดี๋ยวลองเล่นก่อนนะ
นี่นี่ในหนึ่งเดี๋ยวเราบอกเพื่อนก่อนดิ
เราต้อง
ในหนึ่งในหนึ่งถุงมันจะมีนี่ หนึ่งหลอดและก็มีหลอดเป่าเขาเรียกว่าลูกโป่งวิทยาศาสตร์เหรอ
ไม่ ใช่หนูเคยเห็นพี่ปื้มเล่นมา
อ๋อน้องปั๊มเคยเห็นพี่ปื้มเล่น
ใช่หนูหนูหนูกดไปที่ตัวนั้นหนูก็เห็น
น่า <laughs> ชอบจัง นี่ ใช้ใช้ฝาตรงฝา ว้าย
<laughs>
มันในฝามันจะเป็นแหลมๆนี่เจาะนี่เดี๋ยวแม่จะเล่นให้ดูก่อน อันนี้คือของเล่นตอนที่แม่ตอนที่แม่สมัยเด็กๆตอนที่แม่สมัยเด็กๆแม่แม่ก็เล่นแบบเนี้ยดูนะอุ๊ย
เล่นเหรอ
สีอะไรเอ
สี่แดง
ย นี่สีอะไร
เอ้ยสีแดง
นี่แล้วก็ทำแบบนี้
หมุนหมุน
เดี๋ยวก่อน ไม่ต้องบีบเยอะ ทำไมมันไม่มีล่ะ
หมุนหมุนน่ะ
อือฮึ โอ้โหเดี๋ยวสิ นี่บีบตั้งเยอะแล้วยังไม่ออกเลย โอ้โหไม่มี โอ้ย
<laughs> เหนียวหนาเลย
มีแค่นี้เอง แล้วอย่างนี้เหรอแล้วก็หมุนหมุน
ใช่แล้วก็แล้วก็ให้มันเป็นวงกลมวงกลมวงกลม
อ๋อแล้วก็ให้เป็นวงกลมแล้วก็ทำยังไง
เป่าแม่มา
อ่าเนาะเดี๋ยวน้องปั๊มเป่าให้เพื่อนๆดู อย่าเป่าแรงนะอุ้ย โอ้โห เอาอีก พอแล้วรั่วแล้วน่ะ ดูดิ
เอาออกให้หน่อย
ดูแม่เป่าให้ ลูกเล็กเกิน
มันต้องลูกใหญ่เหรอ เออลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่อ่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันรั่วมันรั่ว
ไหนอ่ะ
รั่วตรงมือแม่เนี่ยอ่ะ ว้าวช่วยเพื่อนๆดูหน่อย นี่เขาเรียกลูกโป่งอะไร
เฮ้ ลูกโป่งที่เลยค่ะ
<laughs> ลูกโป่งอะไรนะลูกโป่งอะไรนะ
ไม่รู้
พูดดังๆ
ลูกโป่งที่เลยค่ะ
น้องปั๊มบอกลูกโป่งอีสาน <laughs> เขาเรียกว่าลูกโป่งวิทยา
ค่ะ
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์นี่แม่จะเล่นอีกที
แม่แล้วหนูจะเอามาติดนี่นะ
ใช่แม่จะเป่าให้อันเนี้ยลูกเนี้ยแม่เล่น แม่ก็อยากเล่นบ้างรำลึกความหลังตอนสมัยแม่เด็กๆ สมัยแม่เด็กๆแม่ก็เล่น
หาหอแม่ลองดมสิ
เออ กลิ่นหอมนะเนี่ย
ถ้าท่านดมนานนะเพราะว่ามันมีแสงที่มี
อ่า อย่าดมนานนะ เพราะว่ามันมีสาร
ที่มี
เคมี
ที่มี
<laughs> ดูแม่เป่า
เราไม่เคยเล่นเลยเหรอแม่
อืม
แม่น่ะเอามาติดกันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แม่ของแม่ สมัยแม่เด็กๆเล่นอย่างนี้ นี่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม สมัยแม่เด็กๆแม่เล่นแบบนี้
เออ
นี่เอาปากไปต่อ ดูดู เอาปากไปดูด นี่ แล้วก็เป่าเพิ่มได้ มันรั่วมันรั่ว ดูดแล้วก็ดูดให้มันเป็นรู ดังตอกเลย ดูดเข้าไป <laughs> ดูดให้มันดังเออ แล้วเป่าตีดูดแล้วเป่าตี เอา ไม่ใช่ นี่
เมื่อกี้เมื่อกี้
ทำดูแม่ ดูแม่ ดู ดูปาก ดูเงี้ย
แม่หนูขอเป่ามั่ง ขอเป่ามั่ง
นี่ ทำเป็นเปล่า
ไม่เพราะเพราะเพราะว่ามันขมอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ อ่ะ มันมันขม
แม่หนูหนูนะ ไปดู
อ่ะ อุ้ย อุ้ย
เอ้ย
นี่แหละ
ไปแม่ดู
เล่น เล่นแล้วก็หาย เล่นแล้วก็ นะน้องปั๊มเล่นแล้วก็ไม่รู้จักรักษาดูนี่น่ะ มันเล่นได้ครั้งเดียวมันก็แตก มันก็พังและเล่นไม่ได้แล้ว นี่คือลูกโป่งอะไรนะ บอกเพื่อนกัน
ดีค่ะ
นี่หาด <laughs> น้องปั๊มบอกลูกโป่งอะไรนะ
ดีค่ะ
นี่ฉาด
แม่ดูดิแม่มันมีเหนียวเหนียว
ลูกโป่ง อ่ามันเหนียว นี่นี่น้องปั๊ม ขยี้แล้วจะเป็นอย่างนี้ แต่เอามาเล่นอีกได้ไหม ไม่ได้แล้วทิ้งนะอย่างเงี้ย ทิ้ง เออใช่ ว้าย